ขึ้นชื่อว่าบุญ มีอะไรก็ทำไป อย่าไปเลือก ว่าบุญน้อยหรือบุญมาก ทำไปเดี๋ยวมาเอง ขึ้นชื่อว่าบุญ มีอะไรก็ทำไป อย่าไปเลือก ว่าบุญน้อยหรือบุญมาก ทำไปเดี๋ยวมาเอง คำสอนจากหลวงพ่อคูณปริสุทโธ คำว่าเดี๋ยวมาเองนั้น ผมเข้าใจเองว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เราต้องการปรารถนาอธิษฐานเอาไว้ น่าจะประมาณอย่างนั้นนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด ไปที่ไหนแล้วมีความสุขเพลิดเพลิน ประทับใจถูกใจมักจะมาบ่อยๆ ไปเที่ยวมาเที่ยวที่นี่บ่อยๆ ถูกใจเพลินเพลินจริงๆ และที่นี่คือวัดเกตุมดีศรีวราราม อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร ไม่ไกลจากกรุงเทพครับ ลูกศิษย์ลูกหาประชาชนผู้ศรัทธาต่างแวะเวียนทยอยมาไหว้พระทำบุญ ใช้หนี้สงฆ์ถวายสังฆทาน นั่งสมาธิ เวียนทักษิณาวัตรสักการะบูชา องค์พระบรมธาตุเกตุมวดี เป็นสิริเป็นมงคลตลอดเรื่อยมาเป็นภาพจำเป็นภาพที่น่าประทับใจยิ่ง ผมและครอบครัวต้องบอกว่าสุดจะประทับใจนะครับ เห็นรอยยิ้ม เห็นความสุข เห็นความสมความปรารถนาที่หลายท่านมาที่นี่ บรรยากาศ ธรรมะบรรยากาศดีๆสบายๆ นั่งเงียบๆ มีความสุขจริงๆครับ ในสถานที่เป็นสิริเป็นมงคล นะครับ ก็คือวัดวาอารามต่างๆ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ แล้วก็สถานที่ที่ทำให้เรา มีความสุข นะครับ เช่น สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ นี่คือหลักๆเลยครับ รายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดก็ไม่ลืม นำข่าวดีข่าวบุญเป็นกุศล เป็นสิริเป็นมงคลฟังแล้วชมแล้วมีรอยยิ้มนะครับ อาจถูกใจบ้างไม่มากก็น้อย หรืออาจจะมีประโยชน์เพียงนิดเดียว นะครับ รายการทั่วไทย ไปกับบิ๊กแอ๊ดก็จะ มานำเสนอ อย่างที่พบที่เจอที่เห็นมาตลอดครับ มาเที่ยวไหว้พระ อย่างมีความสุข ได้เห็นพระพุทธรูป มีพุทธลักษณะงดงามศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่พึ่งของญาติโยมของประชาชนแถบนี้จำนวนมากๆ บริเวณของวัด บริเวณโบสถ์ บริเวณ พระวิหาร และอื่นๆ ทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้จัดสถานที่ จัดวัดวาอาราม สถานที่ พระอุโบสถ โบสถ์ พระวิหาร บริเวณต่างๆ ได้สะอาดสะอ้านเป็นระเบียบ มีต้นไม้ มีเสียงนกร้องนะครับ บรรยากาศเสียงระฆัง เสียงสวดมนต์ เห็นพระสงฆ์ และนี่ก็คือความสบายใจ มีความสุขจริงๆ ครับ ก็ฝากไว้นะครับ ผ่านไปผ่านมาแวะมา แวะมา แวะมาที่นี่ ที่นี่ วัดเกตุมดีศรีวราราม จังหวัดสมุทรสาคร สมความปรารถนาโชคดีทุกท่านแน่ๆ ชื่นใจมีความสุขเพลิดเพลิน และประทับใจแน่ๆ ครับ